อัญเชิญออกมาค่ะ ออกมาค่ะ ออกมาเร็ว มา ออกมาเร็ว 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 เร็ว เร็วเร็ว ทำไมลูก ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนวะ มาที่ไหนแล้วล่ะนะ เขาจะขังกูอีกไหมเนาะ ใช่ไหม ฮะลูก ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว พอดีช่วงนี้ในวัดมีงาน เขาเรียกงานเฉลิมฉลององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ แล้วมันจะมีคนเต็ม แล้วก็มีพวกแม่ค้าแม่ขายมาขายของนะคะ แม่ก็เลยไม่สะดวกที่จะเอาเด็กๆไปไว้ ต้องเอามาพักพิงไว้ที่บ้านก่อน แล้วเดี๋ยวให้เสร็จงานก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยพาพวกเขาไป ใช่จ่อย น้องใช่ไหมจ่อย ฮะ น้อง มึงอย่าทำน้องนะ ฮ่า หัวจะปวด คนที่มันเอาน้องไปขังเอาไว้อะค่ะ มันอยู่ตรงบริเวณบ้านเก่าของป้าหลันที่ป้าบุหลันเคยอยู่เมื่อก่อนนะคะ มันบอกป้าหลันว่ามันจะเอาหมาไปให้ใครไม่รู้ที่สวนยาง แต่ผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้ว น้องก็ไม่ได้ไปสักที แล้วก็ถูกขังร้องโหยหวนอยู่ในบ้านนั้นนะคะ ข้าวมันก็ให้กินแค่วันละมื้อ แล้วหมามันยังเด็กไง มันหิวอ่ะ มันยังกินนมแม่ มันก็ร้องโหยหวนเลยทีนี้ คือแบบ เอาไปขังไว้แบบนั้น ทารุณทากรรมสัตว์อ่ะ จะเอาไปให้ก็เอาไปให้แล้วกี่วันแล้ว จนป้าหลันแกก็คือแกไม่ไหวแล้วไง แกทนไม่ไหวแล้ว แกก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าจะทำยังไง มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ถ้าไม่ช่วยออกมา มันมีทางเดียวเท่านั้นแหละ คือต้องช่วยออกมา แล้วก็เอาไปไว้ที่วัด มันก็มีที่เดียวที่อ้อยจะไว้ได้ อ้อยก็ไม่รู้จะไว้ไหนแล้ว บ้านแม่อ้อยก็เต็มหมดแล้ว เฮ้ย ออกมาเร็วลูก ออกมาเร็ว แล้วป้าหลันคือแกเป็นอิสลามนะคะ แกแบบทำอะไรมากก็ไม่ได้ไง นี่ เวลาแกเอาอาหาร เอาข้าวไปให้พวกหมาจรตรงนั้นน่ะ แกก็ต้องรีบไปตั้งแต่เช้ามืด จังหวะที่คนยังไม่ตื่น ไอ้ด่างมึงก็ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ จังหวะที่คนยังไม่ตื่น เพราะถ้าคนตื่นแล้วเขาเห็น แกจะโดนด่า โดนพี่น้องว่าเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอิสลามแล้วมันไม่ได้ไง <laughs> เอาออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว โอ้ย เหียใจ